คุณกมลศักดิ์ ลีวาเมาะ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมกมลศักดิ์ เลวาเมาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่นราธิวาสพรรคประชาชาติ ท่านประธานครับวันนี้ผมมีประเด็นหารือสองเรื่องเนื่องจากว่า ผมได้รับแจ้งจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลุโบสาวรนายอาแวเจแวและพี่น้อง ที่อยู่ในเขตตำบลลุโบสาวรอำเภอบาเจาะนราธิวาสว่า ไฟฟ้าดับเป็นประจำโดยเฉพาะ บริเวณ พี่น้องที่อยู่หมู่เจ็ดลุโบสาวรนอกหมู่สองตำบลตะโลและ ตะโลและแจและก็หมู่สามบ้านบากงหมู่หกบ้านกระทุงนะครับ เนื่องจากว่าสายไฟฟ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนราธิวาสจ่ายไฟไปยัง หมู่บ้านของพี่น้องเป็นสายไฟเปลือยจึงอยากให้ท่านประธานมีหนังสือถึงการไฟฟ้าภูมิภาค นราธิวาสให้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณเปลี่ยนสายไฟเปลือยเป็นสายไฟเฟสสามหรือสายไฟแสกที่เขาเรียกนะครับเพราะว่าเวลาไฟฟ้าดับเนี่ยทำให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องดับแต่ละครั้งก็ใช้เวลานานนะครับ ประเด็นที่สองก็คือว่า ได้รับการร้องเรียนจาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบะเรใต้ก็คือนายสบรีมาวิง และก็พี่น้องที่อยู่ในตำบลบะเรใต้ได้รับความเดือดร้อนจากการใช้เส้นทางหลวงถนนทางหลวงหมายเลขสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าห้าบาเจาะบ้านทอนเพราะว่าบริเวณ ถนนที่จุดเส้นทางระหว่างพื้นที่ตำบลบาเจาะ พอจะเข้าพื้นที่ตำบลบะเรใต้นะครับแล้วก็หมู่เจ็ดตำบลบะเรใต้จะเข้าพื้นที่หมู่สองตำบลบะเรใต้และก็อีกจุดหนึ่งก็คือระหว่างหมู่สองบ้านบุเกสุโดไปบ้านทอน เส้นทางมืดมากนะครับ ตอนนี้มีนักศึกษาที่เรียนภาคค่ำใช้เส้นทางดังกล่าวไม่มีความปลอดภัยดังนั้นผมอยากให้ท่านประธานมีหนังสือถึงผู้อำนวยการแขวงทางหลวงจังหวัดนราธิวาสให้ดำเนินการติดตั้งโคมไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องใช้เส้นทางดังกล่าวด้วยครับขอขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปคุณ